กราบสวัสดีตอนแลงๆจ้าพี่น้องจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอาจเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็คือยังบ่ได้กลับจ้านะจ๊ะ หาอยู่หากินก่อนพี่น้อง บ่เอื้อเพิ่นไป ขายผักกาดพี่น้องจ้ารอบแลงๆเนาะ ไปเห็นก็อุดหนุนซอยเพิ่นเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็คือสิเฮ็ด
ตอนนี้เราจะแม่
กินถ่าเพิ่นซะก่อนพี่น้องจะนอนเพิ่นมานะจ๊ะนี่
ดีไม่แห้งเจ้าค่ะ
กำลังจะผัดดอก กะหล่ำจ้าพี่น้องกะหล่ำดอกพี่น้องเอ้ย มันอยากเน่าแหละเพราะว่าเพิ่นป้าไว้เฮิงพี่น้อง เพิ่นป้าไว้เฮิงจ้ายังไม่ได้ทำ กินเลยเนาะ ก็เลย ให้เพิ่นเอาออกมาซะ นะจ๊ะ มันจะผัดสู่กิน
บ่แม่นมันเสียแล้วบ่เธอ
โอ้ยังกินได้อยู่ ยังได้อยู่นะ ข้างหม้อมันก็เด้อพี่น้องเด้อ ค้างหม้อไปก่อนเด้อ เอาสิต้มก่อนเนาะ เอาสิต้มดอกนี้ก่อนนะจ๊ะไปผัดโลดมันไม่ได้นะเพราะอะไรเพราะว่ามันจะไม่สุกนะจ๊ะทุกคน เราจำเป็นต้องต้ม นะจ๊ะ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ สโลแกนของนาง มันก็อยากเปื่อยแน่แล้วแนวบ่ได้กิน แนวบ่ได้เฮ็ดกินเฮ้ย ตอนนี้ก็คือ เอาตัวมันแก่ออกก่อนพี่น้องเอ้ย แก่หลายก็กินบ่ได้ กินไม่ได้นะจ๊ะ เราจำเป็นต้องได้ผ่าครึ่งนะจ๊ะ ผัดดอกกะหล่ำปี จากดอกกะหล่ำยังเลยว่าดอกกะหล่ำปี เคยผัดกินอยู่เทื่อนึงค่ะเค็ม หมายความว่าจังได ก็แซ่บแต่ว่าระดับเชฟกระทะทองแดงนะจ๊ะ ไม่อร่อยก็ให้มันรู้ไปสิ
ย่าง
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้เนาะ ตอนนี้ก็คือ เตรียมข้าวของไว้ก่อนนะจ๊ะ ต้มแล้วจึงค่อยผัด ผัดโลดมันก็ บ่สุก ตอนนี้ก็คือหนาวพี่น้องโอ้ย หนาวเดือนสี่เคยมีสบอพี่น้องมีแต่ฮ้อน บัดมาปีนี้ผัดว่าหนาวหมายความว่าแนวใด เขตทานดี หนาวอยู่บ่หรือแนวใดทางนี้นะคือว่าหนาวแฮงทุกคน นะจ๊ะพอบ่อยากอาบน้ำคุณ มันเป็นไปได้ นะ แต่ว่า ต้องได้อาบทุกวันนะจ๊ะน้ำนะเพื่อความสะอาดของร่างกายนะจ๊ะ กะหล่ำปีกะหล่ำเดียว ก็อยากแก้อยากย่างนี่แหละพี่น้อง สิผัดใส่หมูใส่มากินพี่น้องเอ้ย ผัดใส่หมูจ้า หมูก็ตั้งแต่ยามใดแหละเอามาผัดเจอ มันอยากเน่าแน่เลยพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นไว้เฮิงเป็นเดือนเลยนะ เพิ่นเก็บ ยังไม่ทำกินเลย วันนี้ฉันก็เลยเอามาทำกินนะจ๊ะ ผักส่งโฆษณาสักเล็กน้อยพี่น้องจ้าเนาะแต่ ตัดเป็นสกอน จ้าพอกระสิย่อมาปีกระบอกเนาะ น้ำห้อนแล้วพี่น้องจ้า เอาลงไปต้มก่อนพี่น้อง
ไปลวก
ลวกก่อนนะจ๊ะเพราะว่าถ้าสิไปพัดโหลดมันสิบ่สุก
หลายเลย หลายเตอร์
หลายโหลด
หลายเตอร์
ก็อยากบังอยู่ได้เนาะพี่น้อง อ๋อ จำเนี้ย แล้วพี่น้องเอ้ย ปลาให้มัน ห่อนก่อนแล้วปลามันสุกค่อยมาผัดนะจ๊ะทุกคน
ปลาให้มันอ้อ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 
เฮ้ย
จ้า
มันออกห้าคนเถอะแม่
เนี่ยบุกี้จะเถื่อเฮ้ยพ่อไปปลูกเลย
มันก็กินอยู่เฮ้ย
พ่อไปปลูกแล้ว
โอ๊ย
ไม่เผาโคก
ตรงนี้ใครเห็น
จ้า พออะไรจะไปใส่ลายเลย
เอาไว้กูกินเบิร์ดเลย น้ำกระปุก ใส่ตู้เย็นไว้
จ้าแม่มันเย็นไว้ตากแห้งพุ่น มันจะบอกออกห่า
อะไรวะ เอาอะไรใส่วะ มันจะได้ไม่กระเด็น
ยังจ้า
มันจะได้ไม่กระเด็น
มันไม่มีอะไรใส่นะจ๊ะถ้าใส่นี่ไปทอดลำกะไมจ้ะวะ
เจ็บอันนี้นะ
ทำไม
ดู ไม่รู้อะไร ปวด
มาน้ำมันมีไหม
น้ำมันมี ขวดเล็กๆนี่ก็มีอยู่นะ เปิดแล้วเหรอ
จ้า
สบายดีพี่น้อง เธอจะใส่พริกไหม
ใส่ไหมล่ะ
ใส่
ถ้าใส่กา
ก็ได้ ก็ตามใส่
ตามเลย
เออ แต่พริกเขียวไม่เอาเนาะ
จ้าไม่เอา
มันเหม็นเขียว เอา ตาม ให้เพิ่นเฮ็ดให้กินซะพี่น้องมื้ออื่นเพิ่นกลับไปในเมืองในวางแล้วเพิ่นสิไปสวรรค์แล้ว
ยังจ้ะ มันเป็นเซตแล้วจ้ะ
เอาพอ
สูตรไทยสูตรมันเด้อพี่น้องเด้ออันนี้สูตรคอยอยากใส่บักพริก ผัดดอกกระหล่ำทำไมต้องใส่พริก
มาควรนี่เอา
สูตรคอยจ้า
ขยะ
คอยอยากใจ พอบอยมากกินจืดชืดเกินไป
ขยะอะไรก็เฮ็ดเอาเนาะพี่น้อง
น้ำมันกับใหม่เลยได้เนาะ
<laughs> กระเทียมกับลายอยู่แล้วนะ
กระเทียมกระลายจ้าว่าแม่จีตำกับปูนโอ้ยใหม่แล้วไฟแห้ง
จะได้ไข่ดงไข่ดาวบ่
<laughs> ดีไข่มันนะเอามาโลด
ดีแล้วนะ เห็นบ่
เออ
อันนี้หม้อเมื่อเช้านี่
จ้าแต่ตัวนี้โลด
เขามียุงแล้ว1 2 3
จ้า
ไม่ต้องเอาไปล้างทิ้งเลย เหรอ
จ้า
จะเอาหม้อตัวนี้เหรอ
ใช่
แต่มันมียุง
เออกลาง
ล้างยังไง
โอ้เกิดที่น้ำออกไปแล้ว เนี่ย อ่านได้แนวเวลาบัดมากบัดด่า
อันนี้บริษัทด้วยเนาะอาตีมันลงมันสิ เอามาสิล่างนี่ เอาไป
มา
เสียงค่อยขึ้น
คนโง่ก่อนนะจ๊ะ
เสียงค่อยขึ้นดัง
เตรียมน้ำให้สันแน่
แป๊บ โอ้ โอ้ คืออยู่ได้เนาะ เออ
เอาหมูเอามาลงไปพี่น้อง
คืออยู่ได้เนาะ
จ้า
จ้าโอ้ย
กินเตะดังอย่างรุนแรงนะจ้า ตายบ่บาน
มันพัดหรือมันที่ขาคนอ่ะเนี่ยเอาบ่น้ำเนี่ยเอา
จ้า มา ทำไมต้องใส่น้ำสูตรข่อยจ้า มักใส่น้ำ
ไม่มันก็จะได้มีน้ำกินไง
นะจ๊ะ
ก็คืออยากกินแห้งๆเนาะ
ขอบ่มากแห้งเด้อพี่น้องเพราะว่าข่อยสิกินกับข้าวหุง สูตรไทยสูตรมันจ้าหมักไทยหมักมันนะจ๊ะ
ข้าวเหนียวเบิดแล้วพี่น้องก็เลย
ข้าวเหนียวหมดจ้า
ก็เลยอัน กินข้าวหุงกินข้าวสวย เพราะว่าข้าวเหนียวนะข่อยยังบ่ได้สี
จ้า
<laughs> บ่มีเวลา เวลามีแต่จักไปไสบุแต่ละมื้อแต่ละเว็น
อันใดเค็มใช่ไปมันเบิร์ดพี่น้อง เนี่ย
น้ำมันหอย น้อยโพดสำหรับฉัน
แล้วก็
เออ
ใส่
พอ
ค่อยๆเติมเอานะพี่น้อง คืออะไร
ฮะ ต้มไก่บ่
มันนอนมีเป็นบอล
โอ้ โห
โอ้ยเซอร์โรดีนะเซอร์เป็นโนโนโน
โอ้ยมัน
พออีกน้อย
แซ่บอีหลี
อือ
นี่มันจางน้ำตัวนี้นี่บัดมันลงนี่
อลีบอ
จ้าดอก เผ็ดใส่บ้อนก็ใส่มาได้
ถึงนวดนะ
ใส่น้ำตาลนะจ๊ะสูตรไฟสูตรมัน
โอ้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 พอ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 
หมักหวานๆจ้า
ก็อยากงดน้ำตาลอยู่ช่วงนี้นะ
ได้
70แล้ว
บอกเฮ้ย
เอออีกน้ำนะ งดน้ำตาลไปกินผัดกินทอดเนาะใส่เบิร์ดนะสำหรับฉัน
หรอ
เออ ผัดนะไม่ใช่ต้มไม่ใช่แกง
จ้า
ได้อย่างนี้สิ
ยังไงน้ำ1 ชั่วโมงเท่าไหร่น้ำ300ไป
7 ชั่วโมง1,200
อืมหนึ่งชั่วโมงเท่าไหร่เธอ
1 ชั่วโมง1,100
คลิปล่าสุดเหรอ
อืม
คลิปล่าสุด47 นาที263
200ปังไม่ไหว
ฟังไม่ไหวนะจ๊ะ อาจจะเป็นงอสักเล็กน้อยนะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นพิธีซะจะมาปฏิบัติบใส่เลยมันก็บอกคือปฏิบัติ
อะไรบอ
โอ้ยมันก็เบื่อ
พอเสียวออกแต่ค่ากล่องสุดจับยาก คือ
กินเนี่ยมันพ่อแม่เงินแป้งนัวเด้อพี่น้อง กินกับปีจ้ะโอ้ยสนั่งน้ำเลยดิ
กินปลาแดก
สิอัดยากยังกระดอกกระเดียบอ ผมไว้สักก่อน
น้ำเอียง
สนั่งน้ำ <laughs> น้ำบอลป่งคาบอลป่งหมูนี่
เออ เจ้าของเอาไปโปะบ่นางเฮ็ดกินก็ได้
จ้า จ้าสนั่งแห้งแล้วจ้า
ต้องหายน้ำเด้อไปบอกสลับพากระปุก
ได้
เออ ไปเอาปุกอันไปเอาพากระปุกปลาแดกมาอัดแป้งนัว เออ
หอมบอ
ก็เหม็นละบาดนี้
นี่จ้ะเอาไฮไลท์ลงไปนะจ๊ะ มีน้ำอีกจ้ะ
เห็ดสาเอ้ยไม่ใช่เห็ด ผัก3,000 ปี
จ้า อยู่ในตู้เย็นเพิ่น 3,000 ปีพี่น้องเอ้ย
เพราะว่า
หาก็จะได้เอาออกมาเฮ็ดกิน
คันชวนกินยามใดแล้วมันบ่อยาก กินบ่น้ำ
มื้อนี้นั่นแหละ
บ่ เฮ็ดบ่ บ่ เออ
มื้อนี้ฉันก็เลยจัดการให้เธอซะเลย
ก่อนที่มัน
ไว้เหิงไปมันก็
จะเน่า
เน่าเปื่อยนะจ๊ะ
ผักรุ่นนี้บ่ได้ขายเด้อทุกคนมีแต่กินอย่างเดียว
กินอย่างเดียวจ้าบอกเพราะว่าเขากินบ่เป็น
แล้วเขาก็ไปถามซื้ออีก
เขาก็บ่ถามสื่อ เขากินบ่เป็นพี่น้อยหน่อยนะคนสิกินอันนี้นะได
หากปีหน้านี่อีกสิปลูกบรอกโคลี
บรอกโคลีอีกแล้ว
สีเขียว
จ้า
ผัดใส่กุ้งไง
จ้า
เออ
เป็นบ่เลย
อันไหนที่เรามักกินเราสิปลูกพี่น้อง เนาะ
มันสิเป็นบ่เลย
เป็นไม่ใช่มันสิบ่เป็นเราปลูกแต่ต้นปี เดือน11 12เราก็ปลูกแล้ว
อากาศ เย็นเนาะ
อากาศเย็นหนาวๆ เนาะผักกาดดอกแล้วก็จะปลูกผัก อะไรวะกะหล่ำปีแล้วก็จะลงเออ
จ้า
เกี่ยวข้าวเสร็จเราจะไม่ช่วยใครเราจะเข้าเอาสวนก่อน
จ้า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 
เสร็จเสร็จแล้วเราจะเข้าไปช่วยเขา
จ้าจ้า
คันสิเป็นไปได้
ได้ จะไพ่สิซอยไพ่แหละ
<laughs> เองสิปลูกก่อนเกี่ยวข้าว
ปีหน้านี่ฉันจะยุ่มใส่บาทเดียวแล้วโลด
เนาะ
ได้
เอาโลดเกี่ยวแล้วนะเฮ้ย
รถเกี่ยวแพงเอง
แพงแฮงบ่สอบหนึ่ง65 บาท
ฉันซื้อเขากินแล้ว ไหนเฮ้ย
แม่นเลยเนาะ
ถ้ายังได้บาตาข่าวอีกอยู่
ตัดเฮ้ย
ก็สิตัดมันแล้ว
ออกเครื่อง ออกเครื่องตัดหญ้าตัวน่ะออกใหม่
ในขณะก็ซองเครื่องนะจ้า
ๆสองเครื่องก็ได้แต่แคร่งแคร่งอยู่ เออ ออกใหม่
ซองเครื่อง อีกแล้วบ่
เออ 2,000 ปลายหนึ่ง
จ้า2,000 ปลายหนึ่ง
2,500 2,600
ยังแต่รถดำนาพี่น้องบัดนี้นั่น
เนาะ
ถ้าอยากว่านก็ว่านเลยเด้อทั้งนี้นะสีดำเอา
บ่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 
เฮ็ดได้สิ
ทางไทยเขาก็ว่านแซวๆเฮ้ยสิมาดำให้มันยาก
เฮ้ย
เฮ้ย
ผู้พาเฮ็ดบ่ว่านเฮ้ย
เธอก็แบ่งธงหนึ่งเฮาสิเฮ็ดเองว่าสิ
มันบ่เป็นเนาะโอ
<laughs> เป็นจั่งใด
้ยกินข้าวเหล้าเดียวกันนั่น
เฮาสิลองเบิ่งว่าสิเออ
อยากลองอยู่
เฮาสิลองเบิ่งว่าสิไผก็คือได้แท้ หากคือว่าแหล้วคันบ่มีอั่นยาคุมหญ้าก็บ่ได้เดะเฮ้ย
มันต้องได้คุมหญ้าแล้วก็ได้สีดนั่นสีดนี่
มันต้องมี ฉีดอะไรแค่คือคุมหญ้าอย่างเดียว
เอาก็บ่อยากสีดมันหมากโรคหมากห่วงบำรุงบำลึงแม่นบ่
อ้าวหมากดกมันก็จะเป็นอะไรล่ะหมากดกมันก็เป็นชีวภาพ มันบ่มีเคมี มันเป็นพวกไอ้ เขาเรียกอะไร ก็คือกันกับอันนี้แหล้วที่เองฉีดให้ผักหวานนี่กะ เขาเรียกอะไรมันก็เป็นพวกอาหารน่ะ เออ
แซ่บเลยได้ หรืออะไรหรือเธอใส่ตื้มอยู่บ่แต่ว่าฉันนี่อยากเค็มอยู่ได้
ถ้าเธอพอแล้วก็พอ ไอ้สูตรผักหวานนั่นพี่น้องก็คือไอ้ EM นั่นแหละหรืออะไรวะ
อะไร EM
หรืออะไรวะที่เอ็นไอ้บัวว่านะ EM นั่นแหละ
พอเนาะ
มันก็คือ แป้งนัว
คือ
ผงชู ไอ้ผงชูรสเนาะแล้วก็กะปิไข่เอ็มร้อยแค่นั้น แล้วก็ไปผสมน้ำแล้วก็ฉีด
มันคือ
มันคือเป็นไอ้สูตร
สูตรอะไร
ให้ผักหวาน
เหรอ
สูตรให้ ดอกดกหมาก แซ่บหมากกรอบผักกรอบผักหวาน นะจ๊ะ
นะจ๊ะ
เออ อันนี้คือบอกสูตรไว้ นะพี่น้องอุ้ยลืมไปพี่น้องบอกสูตรจังนะเขาเจ้าเขามาฟังแล้วเขาเจ้าก็สิอัน เอามาฉีดแล้วเขาเจ้าก็สิคายแข้งข่อย
อีกแล้วบอก
<laughs>
อันนี้ตักเลยนะจ๊ะ แต่บ่ตักบ่ดอกจากกินบ่เบิดดอก
อลีบ่เฮ้ย
อยากแซ่บอยู่ไหล อุ้ย
อู้ ตื่นเบิด
ตูกนะจ๊ะ
อีกบาทหนึ่งเออ ลี อู
อ่ะอีกจอหนึ่งจ้ะ
้
แคปนี้
แคปแล้วแต่ว่าเสียงข่อยนะมันขึ้นดังไปกินข้าวนำกันพี่น้อง
ไปพี่น้องกับสิข้อเก็บภาพไปกาดไว้เพียงสนี่กันแล้วกัน
เอาไม่กินให้ท่านดูเหรอ
ไม่จ้าติดตามพรุ่งนี้กันแล้วกันพี่น้องจ้า
เจ้าสบายดีสีมือบ่าวอาร์ตี้
นะจ๊ะ
พรุ่งนี้บ่าวอาร์ตก็ไปสวรรค์แล้ว
จบ
<laughs>